ไอ้รถอย่างนี้เขาใช้ชื่อตั้งนานแล้วว่าอะไรรถหัดเดิน จริง ๆ แล้วมันเดินมันไม่ใช่
เก้าอี้
เพราะว่าผู้ใหญ่บอกวิจัยมาแล้วเนี่ยทำให้เด็กมันเดินช้าด้วย เพราะถ้าเด็กเดินทำคืออย่างเงี้ยเด็กมันจะขาจิกใช่ไหมฮะซึ่งมันผิดหลักการเดินน่ะซึ่งทำให้เด็กเดินช้าลง ประตูรั้วบ้านหรือประตูรั้วโรงเรียนนี่นะฮะหนักเป็นตันเลย แล้วมันก็มีข่าวนี้บ่อยๆล้มคลืนลงมาเพราะอะไรฮะ คือ กว้างประมาณ2 เมตร 3 เมตร ยาวประมาณ 4-5 เมตร หนักประมาณ1 ตันหรือ2โอ้โห100 กิโลอ่ะ
หรือว่าทำไม่ดี
หลายบ้านต้องระวังนี่บ้านคนก็ยังโดนเลยอย่างผมไปสำรวจนี่นะโรงเรียนถ้าเราเนี่ย คือโรงเรียนเนี่ยส่วนมากเราจะปล่อยด้วยความเคยชินเหมือนบ้านเราเหมือนกันเคยชินจนวันหนึ่งเด็กตายขึ้นมาหรือเป็นข่าวขึ้นมาดีเปลี่ยนเลย บ้านใครเนี่ยบ้านใครมีอย่างนี้ต้องรีบระวังต้องรีบเปลี่ยนเลยนะเพราะว่าเราชินว่ามันยังเข็นได้ใช่ไหม
คนโตอะครับ
มันจะมีอย่างเงี้ยอย่างคุณรู้เจออย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนเลย ใช่ไหมอย่างเงี้ยโรงเรียน นะครับนะผูกไว้หมดแล้วฮะ สนิมขึ้น ระวังที่ไอ้บ้านใครต้องระวังไอ้ตัวนี้นะ ว่าไอ้ล้อมันยังอยู่ในรางหรือเปล่า หลายโรงเรียนไปเจอออกมานอกรางแล้วอ่ะคือมันมี3 ล้อหรือ2 ล้อนะบางทีล้อมันออกนอกรางอีก2 ล้ออยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะต้องเปลี่ยนเคยมีเคสหนึ่งแถว ปากเกร็ด ประตูโรงเรียนเลยหนักมากๆแล้วมันฝืดแล้วเวลาออกต้องมีเด็กช่วยวันนั้นครูพละจะไปธุระข้างนอกไอ้เด็ก3 คนเล็กๆเนี่ยช่วยเข็น มันฝืดแล้วก็ล้มทับมาตัวเด็กตายไป2 คนบาดเจ็บ2 คนทั้งแขนอันนี้บางที่ดีมากเนี่ยลูกลอกข้างบนยังอยู่ไหมใช่ไหมฮะยังอยู่ไหมนะครับประตูยาวๆอย่างนี้นะครับจะต้องมีไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะแกนไอ้ตรงนั้นนะฮะ
ไอ้ตัว
ตัวกั้น
การกั้นกันล้ม
ไม้กั้นกันล้มต้องมีบางที่สังเกตไม่มีเลยบ่อน้ำนี่ มันเตี้ยแค่นี้นะแต่เด็กหลังเด็กตายไปแล้วมันถึงสูง เห็นไหมเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ มาทำตอนเด็กมาตายไปแล้วอะฮะ มันเตี้ยแค่นี้หนำซ้ำฝาปิดก็ไม่มี เด็กก็เนี่ยเด็กวัยต่อแต่ผมเจอมาเยอะเลยก็ลงไปดึกมากเลยนะเห็นเด็กถึงตัวเด็กอยู่ใน
ลึกประมาณ10-15 ปล้องอ่ะ
ไม่มีโรคหรอกครับก็เลยเนี่ยโอ้ลึกขนาดนี้ ผมเพิ่งรู้บ่อน้ำชาวบ้านลึกแบบนี้เชียวเหรอถ้ายิ่งเด็กเล็กนะครับเอาหัวจุ่มไปเขาเงยไม่เป็นเขาเงยไม่โอ้หายกระมังถ้าทุกบ้านมีผมไปเจอคุณเจอเยอะเลย เนี่ย คือถ้าเกิดคุณมีโอ่งพวกนี้นะต้องมีฝาปิดฮะ ต้องมีฝาปิดแน่นอนเลยต้องเช็คบางทีเราอยู่จนชินน่ะเราอยู่จนชินใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเด็กพลังมันแค่ไหนวัยปีนป่ายนะครับ วัยปีนป่ายถังแบบนี้ผมไม่เจอ เป็นถังสีอย่างเงี้ยทำไมต้องตายด้วยเพราะว่านอนด้วยกัน มีบางทีคู่มันหนาเนี่ย เคสเนี้ย ลูกก็ปกติเด็กใครเคยมีประสบการณ์มีลูกเด็กบางคนก็ชอบนอนเอียงหัวนะแล้วบางทีก็นอนคว่ำจะหลับง่ายอะไรอย่างนี้นะ แล้ว ลูกก็นอนในท่านั้นเบาะนี่ประมาณ6 ฟุตเลยนะหนาๆเลยนะ
อ้าวใช่
แล้วแม่ก็ไปทำความสะอาดก็อะไรป้อนนมลูกแล้วก็กลับมาลูกก็ หน้าก็ไปจมไอ้ จมที่เบาะ คือการเลี้ยงลูกเล็ก นอนเบาะได้แต่ให้บางๆ บางๆเลยย้ายหนาขนาดนี้ แล้วพ่อแม่ลูกไม่ควรนอนด้วยกันมันมีหลายเคสเลยบางทีพ่อไปเมาที่กินยาที่ทำให้หลับลึกอะไรเงี้ยก็ไปทับลูกตายอ่ะเยอะเลยผมไปเจอมาสมมติบางทีมือพ่อใหญ่ๆไปแปะลูกเงี้ย หรือบางทีแม่กินยาแก้หวัดตื่นมาเนี่ยเอาขาไปขาแม่ไปทับลูกนะสายรัดหมอนข้าง คือคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อแม่ตื่นตี 3 ตี 4เพื่อไปซื้อกับข้าวเดี๋ยวตลาดมาทำพวกส้มตำอะไรขายใช่ไหม แล้วแม่ก็กลับมา เพื่อให้พ่อทำอาหารขายลูกคนเล็กนอนอยู่ข้างบนคือลูกคนเล็กคนนี้เขาเคยเล่นแบบนี้มาแล้ว มีหมอนข้างใช้กันใช่ไหมฮะ หมอนข้างมันจะมีเชือกใช่ไหมฮะ มันจะมีสายยาวๆมาใช่ไหมเด็กคนนี้เขาเคยแบบมันเก่ามาห้อยเนี่ย เขาเคยเจอมาแล้วก็คิดว่าเด็กก็เอาออกนะแต่วันหนึ่งขึ้นไปถึงลูกหน้าเขียวเลยฮะเพราะนอนคนเดียว ตาวุ้นมินอะไรเนี่ยที่มันมีฉากแขวนคอตายนะฮะ ในขณะเดียวกันอีกไม่กี่วันก็มีเรื่องคนอวดผี มีเหตุฆาตกรรมขึ้นแขวนคอตายในบ้านร้างเด็กก็ดูตาแป๋วเลย นะอันนี้อยู่แถวไหนนะ บางขุนเทียนอะไร
บางขุนเทียนใช่
เนี่ยคนอวดผีอย่างเงี้ยภาพเนี้ยที่เด็กเห็นได้ยังไงฮะ7-8 ขวบ จริงๆแล้วทีวีเขามีว่าเวลานี้ไม่ควรให้เด็กดูใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช่ไหมแต่ไม่หรอกครับปิดเทอมดึกๆดื่นๆพ่อแม่ก็นั่งดูกันตาแป๋วอ่ะนะ แต่บางขุนเทียนมีเออ่างไหมฮะ คือเด็กเล่นกันเองพ่อแม่ไม่มีใครอยู่เลยเด็ก7-8 ขวบเล่นด้วยกัน แล้วเจ้าเด็กอีกคนนี้ มันก็ปีนขึ้นไปบนโอ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาไอ้ผ้าที่ ข้างๆเนี่ยเขามีเป็นโรงงานผ้าเป็นผ้าแบบผ้าผืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มา ห้อยตรงกวางนะฮะแล้วผูกเป็นปมเลยผูกเก่งด้วย แล้วคอหย่อนไป คือแล้วก็บอกเลยทุกคนมาดูฉันจะเป็นมุมินอะไรอย่างนี้นะจะเป็นอะไรนะ แล้วแกก็คอหย่อนพอคอหย่อนปั๊บขาของแกที่ยืนอยู่บนขอบโอ่ง ลงไปก็กระตุกเนี่ยนะฮะ แต่ลายนี้เนี่ย เห็นไหมคนหย่อนลงไป ลายนี้เมื่อกี้ยายเมื่อกี้โชคดีไม่ตาย ไปโรงพยาบาล ก็อยู่ในวอร์ดหมอดิสันนะฮะ เด็กต้องรักษาอยู่ประมาณเกือบปีอ่ะแล้วพอรอดมาก็ไม่เหมือนเดิมฮะก็ต้องฟื้นฟูกันนานพิการมันมีเป็นปัญหาตรงสมอง ผมไปดูข่าวเคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่ก็เหมือนกันเลียนแบบ อะไรนะนางทาส ก็ถาม คือทาสสองคนเนี่ยหนังไทยอ่ะ แย่งสามีกันอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ผูกคอตายใช่ไหมแล้วถูกไอ้ผู้อิจฉาผูกคอตายลูกสาวก็ถามแม่ว่าเอ๊ะผูกคอตายมันไปไหน แม่ก็เป็นผีสิลูกลูกสาวก็ดีเป็นผีจะได้มาหลอกพ่อแม่อย่างเงี้ยก็นึกไม่ถึงวันหนึ่งแกก็ผูกคอหน้าบ้านนะฮะ ได้แล้วก็ตายไปนี่อีกรายนึงแหละนี่ก็ไอ้เมื่อกี้ไม่ตายเมื่อกี้เกือบตาย เพราะว่าปมของเชือกมันอยู่ตรงนี้ นั่นรอดไปแต่ก็ ICU เป็นนาน รายนี้อีกหนังไทยเหมือนกัน เรื่องนางบาปเหมือนกันเลยนางบาป แต่อันนี้เป็นเชือกไนล่อนเสร็จเลยตายฮะอันนี้ตายเลยเนี่ยประมาทไม่ได้ครับเป็นช่วงปิดเทอมด้วย เด็กดูหนังแล้วก็เลียนแบบไม่ใช่เรื่องเล่น อันนี้ก็เหมือนกันที่ผมไปเก็บมาเอง เส้นลวดซึ่งนึกไม่ถึงเลยมันจะคล้องได้ คือเด็กรายนี้อยู่กับยายสองคนยายก็กำลังดูหนังจีนอะไรอยู่นะเด็กก็ชอบดูหนังจีนกำลังภายในอะไรสักอย่างเนี่ย ยายก็นั่งรีดผ้าหลานก็ไปเล่นหลานผู้ชายนะ ก็เอาไอ้ เข็มขัดลูกเสือไปห้อยกับไอ้ลวดขึงตากผ้าสองเส้นนะฮะลวดคงจะเหนียวมากอะแล้วเด็กก็เอาคอหย่อนไป แล้วหลาน ยายให้นี่วะพอถึงหลานก็ตาเหลือกห้อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วส่งไปโรงพยาบาลไอซียูประมาณ7 วันแล้วก็ตาย บ้านใครมีวิธีแบบนี้ครับต้องระวัง มีลูกดาราคนหนึ่ง จับเด็กนั่งรถหัดเดิน ใช่ไหมรถหัดเดินก็ไถอยู่ไอ้เนี่ย แล้วเด็กก็คอหย่อน แล้วรถหัดเดินก็ไถอย่างเงี้ยพอดี คุณอะไรนะดาราที่ ไปจำชื่อไม่ได้แล้วดังอ่ะเขาบอกว่าเขาตกใจเห็นลูกทำไมตาเหลือกเขานั่งอยู่นี้ลูกเขากำลังตาเหลือกอยู่ดูหนัง แต่อันนี้ดีที่ลูกรอดได้ ตอนนี้พวกเด็กตกตึกนี่ไอ้พวกคนตกตึก เราก็เจอมาหลายรายเนี่ยสองชั้นเด็กก็ตกตายได้นะ เด็กเนี่ยหลังจากที่เด็กตายไปแล้วเนี่ย ห้องนั้นก็ ปกติห้องนั้นเป็นห้องนอนนะ แล้วไม่มีลวดเหล็กดัดนะครับหลังจากที่เด็กตายไปแล้วพ่อแม่ก็เอาห้องนั้นเป็นห้องไหว้พระห้องพระ
กี่ปี เด็กกี่ปี
แล้วทำเหล็กดัดขึ้นมาแต่เด็กตายไปแล้วนะ
อ๋อเด็กคลานมา
เนี่ย
ในระเบียงบ้าน
วันนั้นไม่มีมุ้งลวดอย่างนี้นะครับ
รอด
คือวันนั้นเนี่ย
รอดลงไป
เด็กสองสามคนเนี่ยฮะ4-5
ชั้น
ขวบ3 ขวบเล่นด้วยกันเล่นซ่อนแอบกัน
ชั้นสองชั้นสาม
ไอ้น้องก็ไม่รู้จะซ่อนตรงไหนก็ไปซ่อนไอ้ตรง
ไม่มีรอด พ่อตาหลับ
กระจกบานเลื่อนเนี่ยโดยเอาขามันมีเตียงนะตรงนั้นเป็นเตียงนะจริงๆแล้วใครมีหน้าต่างบานเลื่อนเนี่ยอย่าเอา
พ่อตาเมาป่ะ
ก็นอนอยู่กับหลานอ่ะหลานก็นอนอยู่คือพอหลานตื่นแล้ว
เตียงตั้งไว้เด็ดขาดเลย เพราะเด็กมันจะปีนเตียงก็ตกไว้ข้างล่างแต่ลายเนี้ย
ดีนะมันไม่เอาเรื่อง
มีผ้าม่านด้วยเด็กขึ้นไปนั่งอยู่ตรงขอบนั้นน่ะแล้วก็ผ้าม่านปิดนึกออกไหมผ้าม่านปิดเพื่อซ่อน
ไม่ได้ปิดประตู
เพื่อไม่ให้ใครหาเจอก็หาไม่เจอฮะหาเจออีกทีก็คืออยู่ข้างล่าง นะแล้วก็ตายไปนะครับ โรงเรียน นี่ไปตกที่โรงเรียนนะ คือไอ้ช่องว่างอย่างเงี้ยมันไม่ได้ฮะช่องว่างที่ปลอดภัยต้องอย่าให้เกิน9เซน
ลงมา
นะฮะต้องอย่าให้เกิน9เซนเด็ก4คนนั้นอยู่ลำพังฮะมีคุณยายก็มาดูหลานประมาณสัก2 ทุ่มคุณยายก็ต้องไปอยู่กับคุณปู่ซึ่งอยู่ห้องข้างล่าง คือแม่ทำมันกลางคืนแล้วก็สามีก็หย่าไปนะฮะ แม่ดูลูก4คนกลางคืนประมาณ ทุ่มถึงกว่าลูกก็2 ทุ่มลูกต้องอยู่กันเองแล้ว แล้วดึกคืนนั้นประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยไอ้คนเล็กตื่นมาหิว พี่สาวนี่น่ารักมากทำมาม่าให้น้องกิน พอไปถึงทำมาม่าเสร็จไอ้น้องชายคนเล็กบอกว่าอุ้ยทำไมจานยังไม่ล้างพี่สาวไปล้างจานแล้วก็ส่งให้น้องน้องเอาจานไปวางแล้วบอกว่า มันวางแบบไกลๆอ่ะ แล้วมันผมดูข่าวผมเศร้าจริงเลยคือจานมันหล่นลงไปพี่ก็เสียดายจานนะฮะพี่เสียดายจานก็พยายามปีนไปเก็บจานแล้วก็ร่วงไปตรงเนี้ย แล้วก็น้องก็ช่วยกันแล้วน้องก็ร่วงไปด้วยไอ้น้องสองคนที่นอนอยู่ข้างล่างไอ้โดนเล็กเนี่ยมันก็ตื่นขึ้นมาก็ช่วยกันเขาออกไปช่วยชีวิตพี่ก็สุดท้ายก็ร่วงกันไปหมดเลย4 คน
ที่เสียดายจานนะกลัวแม่ทำโทษไง
ใช่ใช่
เออ
คือมันสภาพมันไม่ได้เลยนะดูเดี๋ยวเอาพวกแผ่นไม้มายิงอย่างเงี้ยนะ ไล่ช่องว่างพวกนี้ผิดหลักหมดเลยนี่ถ้าเป็นเด็กเล็กนะตกเล็กเลยคือถ้ามันกว้างเกิน3 เซนเอ้ยเกิน9 เซนนะ เด็กก็สามารถค่อนข้างจะตกไปได้ บางทีขาลอดลงไปแต่หัวติดห้อยอยู่อย่างเงี้ย แต่นี่คือเป็นเด็กที่10 ขวบขึ้นไปก็ไม่นั่นนะจุดเนี้ยจุดตายเลยเนี่ย ตรงเนี้ยจริงๆแล้วกูจะล็อกกุญแจไว้เสียแต่ความ คุ้นชินเนี่ย เด็กก็เลื่อนเปิดได้พอเด็กเลื่อนเปิดได้เด็กก็เข้าไปสู่ไอ้ระเบียงตัวนั้นเนี่ย นี่เห็นไหม ช่องว่างเต็มไปหมด สูง80 เซน เด็กปีนได้ไหมสบาย แล้วห้องนั้นรู้ไหมว่าจุดนี้เสี่ยงถ้าเด็กเขารู้ ผมเอากล้องไปส่องดูเขาไม่ได้หรอกครับ เอาเข้าห้องอื่นได้เข้าตะข่ายดักเข้าตะข่ายดักปลาขึงไว้นะแต่เด็กปีนได้เพราะมัน ดัก ข่ายดักปลาเป็นไงนะนิ่งๆใช่ป่ะ
นี่
นั่นแหละ ที่ผมสงสารคือว่า ก่อนที่เด็กปีนก็ตะโกนหาพ่อแล้วทำไมมาเด็กเอารองเท้าแตะของแกโยนลงไปก่อน ความคิดเด็กคืออะไร โยนรองเท้าลงไปก่อนแล้วจะลงไปใส่รองเท้าเดินหาพ่อความคิดเด็กนะเด็กไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันคือความตายคือความทรมานเด็กไม่รู้ฮะ เด็กต้องการโลกนี้ฉันไม่มีพ่อหรือไงฉันหาพ่อต้องการแค่นั้นแต่ที่น่าเศร้าคือพ่อขับรถรับแม่มาแล้วเห็นเฮ้ยเขามุงดูอะไรกัน
เดี๋ยวเรื่อง
เข้าไปถึงหน้าศพลูกนอนอยู่นั่น
เด็กความหน้าที่ความหน้า
และลักษณะที่บางแคเนี่ยนะไม่ใช่ทุกที่
อันนี้เรื่องพระเพลงเมื่อกี้อิ่มด้วย ไม่
ตึกที่เป็นไอ้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยมันทำทุกที่
เอาไม่เป็นไร เราให้เป็นสองเคสก็ได้สองห้อง
แล้วผิดเลยได้ไหมไม่ได้เลยกฎหมายไม่ได้บังคับเลยทั้งสิ้นแล้วจะให้เขาแก้ไหมไม่แก้เขาแก้ไงอ่ะขนาดเป็นข่าวนะกี่ร้อยตึกกี่ร้อยห้องเขาจะแก้ทุกห้องเหรอคุณไประวังกันเอง
แล้วก็เมื่อกี้
เนี่ยบางห้องก็กั้นอย่างนี้เลย นะถ้าใครมีลูกมีไปอยู่แฟลตอย่างเงี้ยระวังกันเอง <laughs> ระวังกันเองครับ ไอ้นี่แถวงามวงวานเนี่ยเด็กตกมาเนี่ยลอยตัว ผมก็อยากจะรู้ว่ามันเด็กตายเพราะอะไร แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม หน้าต่างบานเลื่อนไม่มีเหล็กดัดอะไรทั้งสิ้นเนี่ยสามารถเลื่อนได้อันนี้ไฟไหม้ต้องระวังให้มากรายนี้เศร้าที่สุดรายนี้ เสียชีวิต รายนี้ พ่อนี่หมดตัวเลยสร้างเนื้อสร้างตัวมา รายนี้เสียชีวิตคือลูกคนเล็ก14 ขวบตายหมดนะแล้วลูกชาย คนโต17 ขวบตายคนที่สองแล้วภรรยาลูกชายคนโต17 ขวบตายคนที่สามแล้วลูกในท้องของภรรยาคนโตก็ตายคนที่สี่แล้วลูกอีกคนลูกคนกลางนี่บาดแผลเต็มตัวประมาณ 40% หน้าตาดีดูแบบเด็ก นะ มันเกิดจากอะไรนะ เนี่ยชุมชนเราเนี่ย มีอย่างนี้ครับ หนึ่ง ชุมชนนี้ เวลาเกิดเหตุปั๊บถังดับเพลิงมันหาย แต่ตู้อยู่ไปสำรวจชุมชนทุกท่านนะ บางอันมีตู้ดับเพลิงแต่เอามาแล้วมันน้ำยาหมดไม่ฉีดน้ำยาแล้ว ชุมชนนี้อยู่ลึก
พยายามได้
รถไอ้รถอะไรนะรถดับเพลิงเข้าไปไม่ถึง ต้องไปจอดที่โรงเรียนแล้วเอาสายดับเพลิงแหย่เข้ามาถึงจะดับไฟได้คือเวลาไฟไหม้มันมองไม่เห็นอะไรมันมืดไปหมดเขาเห็นมีลูกคนหนึ่งร้องพ่อก็ไปช่วยลูกคนกลางนะพ่อไปจับมือ แล้วพ่อก็ลูดมือขึ้นมาเขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนกับลูดหนังปลาเผาเลย คือไอ้ อะไรหนังลูกหลุดมาหมดเลย
ความร้อนมาจากเบิร์นมากแล้วไงใช่ไหม
ใช่ แล้วพ่อก็อุ้มแบกลูกขึ้นไป แล้วคนข้างล่างก็บอกว่าเฮ้ยส่งมา ไม่รู้ทำไงแล้วยังมีลูกอีกหลายคนมาช่วยกัน แต่ก็มีคนรับนะฮะ แล้วหลังจากนั้น ได้เห็นลูกคนเล็กลูกคนเล็กตอนนี้ยังไม่ตายนะรอให้พ่อช่วยแล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้น คือก็ชุดลงไปไอ้ลูกคนเล็กก็ตกไปด้วย มันเกิดจากอะไรฮะเพราะว่า บ้านเป็นบ้านไม้หนึ่ง ประกันไม่มีบ้านไม้สอง ลูกนี่เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมในบ้านไม่ได้พ่อด้วยมอเตอร์ไซค์สองคันเอาไปซ่อมในบ้านไม้ แล้วมีน้ำมันเครื่อง แล้วสายไฟเนี่ยพันนัวเนียเครื่องคอมพิวเตอร์นัวเนี่ยแล้วพ่อก็ยังเอาพวกเขาขายหนังสือมือสองนะฮะกระดาษนี่ล้อมบ้านเลย แล้วหน้าต่างปิดทุกบาน สายไฟก็เก่า ที่มันระเบิดเพราะว่าไอ้พวกนั้นแหละน้ำมันเครื่องอะไรผมไม่ทราบ ชุดไปใช่ไหม ก็สุดท้ายก็อย่างนี้แหละ พ่อก็หมดตัวเลย รายนี้เกิดจากอะไรคือกลางคืนเนี่ยพ่อแม่เขาไป เก็บขยะใช่ไหมแล้วปล่อยให้ลูกสาวนอนอยู่บนเตียง แล้วไฟไหม้เพราะอะไร เพราะเนื่องจากอาชีพเขาเก็บขยะไอ้พวกน้ำมันเบนซินน้ำมันอะไรต่างๆที่เขาเก็บกัน บางทีชาวบ้านใช้คงจะเหลืออยู่ใช่ไหมเขาก็เก็บเอาไว้มันขายได้มั้งใช่ไหมน้ำมันเบนซินน้ำมันอะไรต่างๆเขาก็ไว้ใต้เตียงลูกสาว ใต้เตียงไว้ใต้เตียงที่ลูกสาวนอนนะลูกสาวเล็กๆนะแล้วก็จุดไอ้ยากันยุงสำหรับกันยุงอะไรเขาเรียกว่าอะไรยาธูปกันยุงใช่ไหม แล้วเขาออกไปเก็บขยะปล่อยลูกสาวนอนคนเดียวมันก็ไฟไหม้เพราะว่ามันก็ล้มไปล้มไปปั๊บข้างล่างนี่เต็มด้วยขวดทินเนอร์นั่นแหละก็ลุกไหม้สามหลังอะไรเงี้ยนะฮะ